กราบสวัสดีมิตรรักท่อซิ่งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราพามาลงท่อสูบน้ำนะครับแหมวันนี้ตากล้องก็เยอะมากครับ สองคนนะครับ วันนี้แหมตัวเล็กก็นั่งสบายเลยครับ ปลอดภัยนะครับ มาดูครับ ค่อยๆเดินไปครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ในการเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกเราก็จะพากนิดนึงนะครับ เดินครับ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ จากนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ได้พอเราเดินไม่ได้เราก็กลับลำนะครับ กลับลำแล้วเอาหลังเข้านะครับ มาครับ มาครับ ถอยเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆครับ ช้านิดนึงนะครับ เพราะเกียร์ถอยหลังนะครับ ค่อนข้างเดินช้านิดนึง ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆครับ ถอยถอยถอยไปครับ ทีมงานนะครับ สองคนนะครับ ทำงานแค่สองคนนะครับผม นอกนั้นถ่ายวิดีโอหมดเลยครับ แหมดูครับ ค่อยๆครับ ถอยไปครับ ถอยช้านิดนึงครับ ที่เรามาลองกันเพราะว่าเราเปลี่ยนแหวนลูกสูบมาใหม่นะครับ ทั้งหมดหกสูบ เพราะว่ามันเกิดอาการควันไหลนะครับ เป็นควันขาวๆออกมาเยอะ กินน้ำมันเครื่องหนึ่งวันเราเดินเครื่อง ยี่สิบสอง ชั่วโมง มันกินวันละหกลิตรนะครับ เราก็เลยมาปรับแก้ดูว่า มันจะเป็นที่แหวน หรือจะเป็นที่เทอร์โบหรือแกนเทอร์โบหรือเปล่าครับ เราเราค่อยๆทำดูครับ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองก็มาลองน้ำดูนะครับว่า มันจะเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเดินยาวๆกันอีกทีนะครับ อันนี้เราแค่มาลองให้แหวนกับลูกสูบรู้จักกันก่อนครับ ดูนะครับ ยกครับ อ่า อีกคนนึงก็ถอยหลังครับอ๋อดึงถอยหลังไปเรื่อยๆครับ ทำงานกันสองคนผัวเมียนะครับ แหมเป็นไงครับ เดินขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวบิดถอยหลังละ บิดไปทางขวานะครับ เจ้าขอลองทางขวา อ่า เนี่ยครับ อ๋อ ค่อยๆลอยนะครับ นี่ครับ บางคนเข้าใจจังหวะนะครับ เป็นไงครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ ท่อตัวนี้ไม่มีไฮดรอลิกนะครับ เพราะเราไม่ได้ทำนะครับ ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าตอนลองน้ำจะเป็นยังไงกันบ้าง กำลังจะมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มีท่อสูบน้ำมีได้นะครับ แต่ก็ต้องมีสำรองนะครับ ผมบอกเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห นี่ครับ เปลี่ยนย้อยแล้วครับ อ๋อ ตัวเล็กครับ เกือบตกครับ ไม่ตก ไม่ตกครับ แหม เปลี่ยนย้อยครับ เล็งย้อยครับ ต้องเล็งการระบาดให้เท่ากันด้วยนะครับ มาครับ มาดูแรงน้ำครับ ก็ออกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแหวนมาแล้วทั้งหมดหกตัวนะครับ กำลังก็เดี๋ยวไปดูกันยาวๆตอนใช้หน้างานอีกทีนะครับ เดี๋ยว มาชมตอนท้ายคลิปนะครับ ว่ากำลังเครื่องมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ขี้มานะ เก่งระวังเหยียบขี้มานะ
หรือวะ อ๋อ ไงก็บ
น้ำมันมันไหลแล้ว
Come on พักมาทางไหน เฮ้ยง่วง เฮ้ย แน่นอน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  คนท้ายลิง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  เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปรอตรงนู้นเลยนะ
ให้เก่งมานั่งนี่นั่งนี่
แม่ แม่ถือมันถ่ายพ่อหน่อยถือขึ้น ถ่ายพ่อเยอะเลย น้ำก้มสามันจะเปะ
เหยียบหน่อยเก่งรีบนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวไม่ได้แล้ว
เก่งนั่งเลย
เอ้ยอย่าดึง มันเอียง ดึงแล้วมันเอียง
กอดเอวกอดกอดเอวให้เก่ง
แล้วก็สั่นมากเลยอ่ะ มันสั่นมากแม่ ดูในตัวคลิปดิ ไอเส้นที่ทำให้มันอยู่ตรงกลางขยับติ๊ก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 เลย
พ่อไหนพ่อ
ไอ้ดำไอ้ดำระวังไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ ยาฮูเล่นมาโย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  หนูไม่ได้จับอะไรไว้เลย หนูไม่ได้จับอะไรไว้เลย พ่อ
แล้วกับกิน ตรงนี้กับ
ไม่ได้จับอะไรไว้เลย
โก
จับจุดไหนเนี่ย เก่งอ่ะเก่งอ่ะไอ้ดำหยุด ไอ้ดำหยุด
ยกไม่ขึ้นเลยมึงสองคนนั่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่าดึงพี่ไอ้ดำ
โอ้ยโย นโยน
ไม่รักไอ้ดำ ยังเดี๋ยวจอดก่อน อ่า ดำไอ้ดำไอ้ดำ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 ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำ
ลงลงดิยกไม่ขึ้น
หัก
จับเองเนี่ยฟังกู
ดับยัง ควันออกมาชัดเจนอะ